สวัสดีค่ะ บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับจ้า บ้านพยุงวงศ์โดยประดมจ้า วันนี้ยายวิมาเยี่ยมที่บ้านค่ะ มาเก็บสะเดาค่ะพี่น้อง ยายวิมาเก็บสะเดาหวาน
เด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บผักสะเดา
เก็บเอายายวิเก็บเอา
โอ้ยจะแม่นมันแสบแห้งเด้อผักสะเดาต้นนี้เด้อนี่
ผักสะเดาหวานมันขมน้อยๆเนาะ
พอดีพอดีผมแบบ
อุ้ยพุ่น
ซ้ำพ่วงพอดีเนาะ
ปีนบันไดปานวัยรุ่น
โอ้ยบ่แมันธรรมดาเด้อยายพี่นี่เราคักเนี่ยงก็
อุ้ยของแสบวะติ
สิไปฝากแม่ยายอิ๋มนำ
จะเอาไปฝากอัน
แม่ยายอิ๋มกับอันคู่ทิพย์
ฝากอันยายอิมยายทิพย์
เออ แม่นแม่นแม่น
นี่ม้วนนี่มันบานนี่สิเห็นเป็นหน่วยมันสิเป็นบ่
อุ้ยเฮ้ยสิมาตอนเด้อเฮ้ยมาตอนเอาเด้อนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยใช่ไหม
มาตอนมาตอน
อีหลีเด้อนี่
จับดีๆเด้อยายวิวัยรุ่น
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสบายอยู่แล้ว <laughs> หับดีๆเด้อผู้อยู่ทั้งรุม
<laughs>
โอ้ย ผักกระเดาแสบเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เคยไหวบ่ท่าน
คักขนาดเลยสะเดาหวานสะเดาหวาน
ไผบ่ได้กินผักกระเดาแม่ดมนี่ อันอย่าเฝ้าเป็นหยังเด้อให้ได้มาซีมซะก่อนเด้อนี่เด้อมันแสบอีหลีเด้อ
มันแซ่บมันหวานเนาะ หวาน
แม่ดมเอ้ย ผักสะเดาต้น ให้กินได้อีกเป็นหลาย
จะฝ่าไปเด้อเท้าอีกก้อนยายวีมันยังอีกอยู่
โซ่ผักกระเดาแม่ดมกันเด้อผักกระเดาแสบเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
สะเดาหวานแล้วสะเดาหวานไปกิน
สะเดาแสบแห้งแสบแห้งได้ซิมแล้วนะจังว่านำมาหอดบาท
เป็นยา
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ดมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อเฮงเฮงรวยรวยนะคะ
จ้าโอเค ขอบคุณเช่นกันจ้า
จ้าเดี๋ยวจะไปฝากเพื่อนด้วยขอบคุณค่ะ
จ้า สะเดาต้นนี้อยู่ในบ้านประดมค่ะบ้านพยุงวงศ์ ปกติต้นสะเดานี่มันจะสูงค่ะแต่ว่าต้นนี้พ่อบ้านเพิ่นตัดไว้ตัดกิ่งลงให้มันเกิดใหม่ มันก็เลยเป็นต้นสะเดาเตี้ยค่ะต้นบ่สูงเพื่อว่าสะดวกในการ เก็บดอกเก็บใบมากินค่ะ ต้นสะเดานี่มีประโยชน์เด้อค่ะพี่น้องใบอ่อนนี่แก้โรคผิวหนังปรับสมดุลน้ำเหลืองรักษาแผลผุพองเจริญอาหารได้ดีเพิ่นว่าตามตำรายาเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ใบแก่นี่บำรุงธาตุค่ะซอยย่อยอาหารแก้ไข ใส่พอกฝีน้ำนะคะพี่น้อง แต่ว่าดอกสะเดานี่ ตำรายาเพิ่นว่าแก้พิษโลหิตบรรเทาอาการเลือดกำเดาไหล แก้ริดสีดวงก็ได้พี่น้องบรรเทาอาการคันคอบำรุงธาตุไฟได้พี่น้อง ผลแต่ว่าส่วนมากบ่ค่อยเห็นผลมันดอกค่ะผลมันก็คือหน่วยบ้านเฮาว่าเนาะ หน่วยมันนี่สิเป็นยาระบายแก้อาการหัวใจเต้นผิดปกติได้เพิ่นว่า มีแต่ประโยชน์ค่ะสะเดาบ้านเฮานี่พี่น้อง มันสิมียามนี่ล่ะค่ะ ฤดูนี่ในช่วงเดือนมกรา กุมภา มีนานี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ดอกเริ่มบานแล้วก็สิปล่อยไว้ให้มันเป็นหน่วย พอได้หน่วยมันมาเพาะพันธุ์ต่อเนี่ยค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องที่รับชม ถูกใจพอใจให้กำลังใจป้าดมเด้อค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าดมค่ะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปดีๆ จะเอามาฝากจ้ะ สวัสดีจ้า